เอาละครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักด้วยละกันนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator นะฮะวันนี้เราก็มาอยู่ที่แมปใหม่นะครับเดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะพาทุกคนนะครับผมเอารถพ่วงนะฮะไปขนข้าวนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปส่งที่โกดังนะฮะซึ่งบอกเลยนะครับผมว่าโกดังที่เราจะเอาไปเทเนี่ยคือแบบว่าทางมันแคบมากนะครับผมไม่รู้ว่าจะถอยเข้าได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าทีมงานเราก็มีแต่รถพ่วงนะฮะก็มากับเสี่ยปาล์มแล้วก็เสี่ยเกมอีกเช่นเคยนะฮะเดินไปเดินมาอย่างนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเรานะฮะจะพาทุกคนนะครับผมไปโหลดข้าวก่อนเลยนะครับผมอยู่ที่โรงสีนะฮะอ่า
มาครับ go go
ไป วันนี้เรามากับอ่าอีซูสามหกศูนย์นะฮะนี่เลยครับผมอ่าอันนี้เป็นรถใครก็ผมไม่แน่ใจนะอันนี้เขาแบบอ่ามีคนส่งให้ผมนานแล้วแหละผมจำไม่ได้นะครับผมก็ขออภัยด้วยละกันนะครับ
go go
เดี๋ยวเราให้อ่าวัยรุ่นอ่าสองหน่อเราไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะไปหน่อที่สาม
รถแรงไปก่อนนะ
สองห่อสี่ห่อสองห่อใส่ไข่พี่
ใช่เดี๋ยวเราเป็นหน่อสุดท้ายนะฮะไปครับ
ใครเปิดไฟให้โคตรจ้าเลย
รถพี่ไหมอ่ะ
ยังไม่ได้เปิดเลย
ไม่มีเปิดอยู่คันเดียว
ไหนไหนหลักฐานเปล่ามีหลักฐานเปล่าหลอดไฟพี่สว่างเปล่าเฮ้ยไปครับผม
ใครอ่ะ ไปฮะไปทางไหนครับผมไปทางไหนครับ
โอ้ผมขึ้นวงเวียนมาแล้วนี่
รถทำไมไปกันเร็วจังเลยเอ้ยรถรถใครเปิดไฟวะนี่รถพี่เหรอเอ้ยไม่ใช่ดิ
เออ
ไปไปไป
มาครับผม
เอาเขาไปไหนกันแล้ว
มาข้างหน้านี่เพราะผมจะเลี้ยวเข้าอ่ะนี่อยู่วงเวียนนี่
โอ้ยเจอรถเก๋งขวางทางว่ะโอ้เขาไปถึงตรงนู้นแล้วอะไปไวมากเลยงานด่วนครับงานด่วนแบบนี้ต้องปาด
อ๋อ
พี่เกม
ครับ
ชนชน
<laughs> เพิ่งเปิดคลิปเองนะเนี่ยชวนเองแล้ว
ปาด ปาดลงฮะนี่ครับผมปาดรถเก๋งนะครับใครบอกให้ขับช้า <laughs>
ไปครับผม go go go
เข้าทางไหนครับเข้าถูกทางไหมนี่
ก็มาถึงแล้วนี่
ไม่รู้อะพี่ปังปามนำผมมาผมตามปามไอ้ปามเดียวอะ
แล้วครับเขาไปนู่นแล้วโอ้โห
มาถึงแล้วนะทุกคนนะ
ผมมีคลองด้วยอ่ะตอนนี้มีคลองด้วยนะฮะโอ้โหมีคลองด้วยอ่ะมีเนินด้วยโอ้โหมีเนินด้วยมีต้นไม้ด้วย
มาผม เอาครับติดติดติดตามติด
<laughs> ตายแล้ว
แต่ลูกแต่ลูกติด barrier เหรอหรือยังไง
ไอไอคลองตัวนี้เขาเพิ่งมาขุดป่ะวะ
ติด
ไม่แล้วเราจะไปทางไหนลงฮะ
ใช่
ไปนึงมันติดอ่ะ
ทางนั้นแหละ
พี่เกมลากหน่อย
แล้วติดอะไรน่ะนะ
เอา
<laughs> เอ้าอะไรวะ
มันติดไอ้ไฟเหลืองๆอ่ะ
โอ้ยตายตายตายขับรถไม่เสียเลย
อ่ะไปเลย
แล้วเขาปีนไปไหนแล้วแล้วก็ไม่รู้ <laughs> ไปชนไป
ติดอีกแล้ว
ติด
ทั่วเลย
ติดเสาติดติดเสาไฟ
ติดเสา <chuckles> ยกให้หน่อย <chuckles> โอเคได้แล้ว
อะไรวะเนี่ย
โอ้โหเขาไม่ฝีมือเลยเนาะทุกคนเนาะบางปามเนี่ย
แล้วเองเองจะลงยังไงนะไอ้ปาล์ม
<chuckles>
<laughs> แล้วเองจะลงยังไงน่ะนะ
ง่ายดีนะทุกคนนะ
แล้วมันลงได้เหรอตอนนี้
มุด barrier ได้พี่มุดมุด barrier มาได้
โอ้
ดีกว่าไปเลี้ยวติดตรงนั้นนะพี่
มันติดเหรอมันติดเหรอหรือว่ายังไงเขาขับรถยังไงวะ
มันติดไอ้ไฟเหลืองๆอ่ะ มันแคบ
เราจะติดไหมนี่เราก็น่าจะติดเหมือนเขาแหละนะทุกคนนะ
<laughs> ครับผม
แคบเกินหน้างาน ที่ลงของก็แคบเกิน ติดไหมนี่ติดไหมอ่ะ
ขับวนมาแล้วขึ้นตาสั่งแล้ว
เอ้าไม่ติดเฉยว่ะเออเราขับฝีมืออยู่นี่ว่ะ
นี่
แล้วดูทางลง ใครมาสรรหาทำทางลงตรงนี้
รอครับผมรอขึ้นข้าวรอขึ้นข้าว
เข้าจะเหลือพอรถเราปะ
ผู้ใดบรูเลย
ไม่พอเสกครับ <chuckles>
โอ้ทางไม่ดีครับทางไม่ดีตรงนี้
รอครับรอขึ้นข้าว
โอ้บังต้นไม้บังต้นไม้
ต้นไหนเต็มช้าจัง
ไปไป go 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 ข้าวจะพอให้พี่ไหมมาเนาะ
อ๋อ ไปดูดิ
แค่รถในปาล์มใส่ก็แทบจะหมดแล้วพี่
ของผมแปดหมื่นอ่ะ
ใช่ของผมก็อีกแปดหมื่น
พอเชื่อพี่ พอพอพอ
ข้าวในนี้มันเหลือแสนสองนะพี่ผมบอกก่อน ตอนเนี้ย
อ๋อ เดี๋ยวเขาดูดิ
ไม่เดี๋ยวพี่แม็กเอ็กเสกได้ <chuckles>
ข้าวเหลือแปดหมื่นอ่ะแค่ลำผม พี่ได้นิดนึงเนาะ หรือเปล่ารถผมมันขนแปดหมื่นป่ะ
<chuckles> พี่ไม้ <chuckles>
ฮะ
เออ ทำอะไรอ่ะ เราเลี้ยวออกเหรอ ไม่แหลกครับไม่แหลกคอมแรงสามศูนย์หกศูนย์แรงไป
โอ้ไม่แต่ไม่แต่คนคอมแรงๆครับผม
ไปผม สามศูนย์หกศูนย์ไม่แหลกครับผมลื่นๆเลยครับ
เออ
ใช่
คุณตาทางไปดาว
อาชิบหายแล้ว
ถ้าทางออกมีทางเดียวด้วย
โอเค อ่ะเราใส่ข้าวเต็มแล้ว
ทางออกก็มีทางเดียว กูผ้าก่อนครับผมรถเขาไม่รถเขาไม่สมจริงเลยเนาะรถบางปามอ่ะ
<laughs>
สมจริงกันหมดทุกคันนี่หว่า ก็มีผ้าคลุมกันหมดนี่หว่า
เอาเอาเอาไม่ดูอ่ะ <chuckles>
ตาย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  ไป
จะขึ้นตรงนั้นไหวหรือเปล่าอ่ะไอ้ตรงที่เราลงมาเมื่อกี้อ่ะ
เฮ้ยอะไรขยับด้วยวะ
ครับผม
ตอนตอนขับเข้าก็ว่านี่แล้วอ่ะ ก็ว่ายากแล้วแต่ตอนขับออกนี่ดิ
<chuckles> จะไปได้มันมันมีที่ส่ง
อืม ไปครับผม
ปาดเข้าไปนู่นแล้ว รถเรายังอยู่ท้ายเพื่อนอยู่เลย
โอ้ยรถหนัก อะไรครับเนี่ยปังปาม
ไหวปะน่ะ <laughs> ไหวปะน่ะ เกม
ไหวผมว่าเมื่อกี้ผมมาเบรกไอ้ปาล์มนี่แหละไหวอยู่พี่ไหวไหวไหว
ไปครับผม
แต่เราพี่ไหมไหม
เราจะส่งไปนะฮะ
ไปโอ้โหเราเลี้ยวผ่านเราเลี้ยวได้ด้วยโคตรตึง
แต่เห็นจนไอ้เบเบเรอร์ไป <chuckles>
<laughs> ไปครับผมไอ้ปาล์มหลบ
โอ้ยเสียงอะไรหมดแดงแล้ว
หลบ จิบหายแล้วหมดแรง
<chuckles> เฮ้ย
ไอ้ปาล์มเดี๋ยวได้ไปนึงไปนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
<chuckles> เฮ้ยไหวดีว่ะ
ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ เออไหวอยู่ไหวอยู่ขึ้นเรื่อยๆครับผมขึ้นเรื่อยๆนะฮะ โอ้ดูดิ
อือ ไหวไหมล่ะ
เฮ้ยใช้ได้นะ
ไม่เหยียบอีกนิดน่ะนะมาเลย
เฮ้ยได้อยู่อะเออแรงเว้ย
มาเลยมาเลยมาเลย
แรงครับคันนี้โอ้มีคนดูรถให้ด้วยครับใจดีมากเลย
มันโยกนะ
ไปครับผม ได้เปล่าได้เปล่า
ไหว
ต้องโยกครับต้องโยกครับ
ผมทะลุ barrier ไปเลยอ่ะไม่สนด้วย
นี่มาดูมาดูว่าพ้นเปล่ามาดูอ่า นี่เป็นไง
ไม่พ้นนะผมล้อหลังก็ยังตำ barrier อยู่
โอ้โห ยังเห็นอีกเหรอ <laughs> อุตส่าห์ว่าจะไม่บอกใครแล้ว
ผมเห็นอ๋อ ผมเก็บผมผมเก็บทุกรายละเอียดนะผม
<laughs> ไอ้ปาดูดิ
เออ
แต่ไม่เป็นนะเดี๋ยวผมเก็บรายละเอียดของพี่เกมเอง
<laughs>
นี่
ไป
นี่
ไปครับ go go go
เก็บอย่างเดียวตอนเนี้ย
แล้วไปเจอที่เทอีกโอ้โห
ไม่ต้องห่วงครับผมเข้าไม่ได้ผมเทข้างหน้านั่นแหละ
โอ้ ง่ายๆนะพี่เท <chuckles>
<laughs>
เทไม่ได้ผมเทข้างหน้านั่นแหละไม่ต้องให้ใครเข้าละ
แล้วไม่รู้ว่าใครเป็นสรรหาสร้างโกดังไว้อยู่ในซอกหลืบนะ อันนี้
โอ้
เอ้ยป้า
อันนี้พูดจริงๆนะ
<chuckles>
ทางไหน
เนี่ยลอดลอดสะพานไปอะ
นำ นำครับนำ ไปกันเลยพี่ ผมต้องวนใหม่ดิ เออ
แล้วมาอุตส่าห์แล้วมาปาดหน้าเรานะ
เออตัวแรงครับผมเออ
ไปทางไหนวะ
โอ้โหผมมาแล้ว
อ้าวจีเคพี่เลี้ยวผิดทางนี่หว่าเอาชิบหายแล้ว
ดูปาล์มเลื้อย ดูดูปาล์มเลื้อยเป็นงูเลยพี่
<chuckles> ไปไหนเนี่ย
<laughs> เลี้ยวผิดทาง
ไม่รู้อ่ะรถติดเดี๋ยวเมื่อกี้
ไม่พี่นี่
พี่ไม้นู่นไปข้างหลังนู่น
เลี้ยวผิดทาง
กลับรถมาได้พี่กลับรถมาได้
<chuckles>
โอ้โทษทีครับเลี้ยวผิดทาง
เออ รถกลับมาเฮ้ยกลับวนรถกลับมา
โอ้นุ่นเขาไปนู่นแล้ว ไม่เป็นไรฮะเราไปเรื่อยๆครับนี่ฮะ ลองขับพานาดู เดี๋ยวสับเกียร์ครับ นี
แต่ซอยห่น้าพี่
สับเกียร์
พี่ไม่ได้อุ้ย
อ๋อปาล์มชนป้ายอะไรเนี่ย
ติดอะไรอยู่เนี่ย
ปาล์มชนป้ายจริงๆเนี่ย
มันอยู่หกสิบนี่
ชนทั้งวันแล้วเนี่ยวันนี้
พวงมาลัยซิ่งนี่หว่า
ตายตายตาย
พวงมาลัยซิ่งด้วย รถเรา
เออชนเองขยันชนนะแล้วพี่ก็ชนเองต่อเนี่ย พี่ได้พี่ดูข้างหน้าด้วยพี่
และขยันติดป้ายด้วยนะใส่ป้ายทางโค้งอ่ะ
นั่นดิ ตาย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  เฮ้ยเฮ้ยแหกโค้งเลี้ยวไม่ทัน
<laughs> วันนี้มีแต่ผู้ประสบภัยวันนี้พี่ไหม
แต่มีแต่ผู้ประสบภัยนะฮะ
คนหนึงหลงทางไงคนหนึงชนป้ายอีกคนหนึงก็พุ่งออกโค้งอ่ะ แต่ละคนนะทุกคนนะ
โอเคไปไปคนละทางเลยอ่ะ
ไปครับผม
ใครอยากฟังเพลงบ้างครับเดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟัง
เอาไหมฟังเพลงไหมพี่เปิดให้ฟัง
เอาเอา
เออ
ไปเลยไปเลย
คนคนนู้นเหยียบกิ๊บไปแล้วอ่ะ
อยากฟังไหม
นะ
<laughs>
ไม่รู้ครับผม
โอ้นู่นเห็นแต่ท้ายสีฟ้าๆอยู่นู่นครับอยู่ไกล
เฮ้ยเฮ้ยเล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 ยทางเข้า
ๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยลัดทุ่ง
ออกแบบแน่ถ้างั้นอ่ะ
กระโดดละ
ลัดทุ่งมาแล้ว
ถ้าตรงไปออกแบบเลย
อ่ะ อือ ปีนข้างหน้าก่อนที่ปีนเนินก่อน ไปผม go go go
ไหวไหมเนาะ
เออเฮ้ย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  ไปผม เข้ามาแล้ว ตอนนี้เราตามรอยรถบางปามนะทุกคนนะเราก็ไม่รู้ทางหรอกจริงๆอ่ะ
อ๋อนี่ครับ มีเนินด้วยนะฮะ
โอ้เดี๋ยวตรงนี้นี่ ตายตายตาย
ตอนนี้แล้ว
โอ้ฝุ่นกระเจิงเลยอ่ะตอนนี้
ออกตัวเรากำลังออกตัวใหม่นะหนักเอาเรื่องเลยทุกคนนะ ปลดผ้าคลุมครับผม เองก็ขยันหาทางเนาะตามนะ
<laughs>
ที่เก็บมีเยอะแยะไม่อยู่ไม่ทำ
ไม่ก็เขาจ้างไง
เขาจ้างเขาจ้างนะเขาจ้างนะ <laughs> ดูดิ มาแล้วมาแล้ว
ไม่เป็นไรเกรงใจเดี๋ยวผมเทให้บ้านเหลืองนี่เอาพี่ผมให้ละ
อุ้ ยอุ้ยปาล์มดูดิ
ผมเอาให้เลยอ่ะไม่ไม่เอาตังค์ละผมผมให้เลย
ไอเลย แล้วจะดั้ม แล้วจะดั้มได้เหรอ อ๋อไอ้ปาล์มไปงานอ่ะ
แล้วดูขนาดตัวเองขนาดตัวเองยังเข้าแทบจะไม่ได้อ่ะ ตาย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  นี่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 ไงพี่โกดังอ่ะโอ้โหโกดังไม้ก็อยู่ตรงนี้อันนึงไม่มากันโอ้
อืม
อะไรกันครับเนี่ย
ไหนวะ
ตรงนี้ก็มี
มันดำได้เหรอ
จำได้พี่จำได้โกดังเหมือนกันเหมือนเหมือนที่ปาล์มเลย
ปลามันจะรอดไหมล่ะมันแต่ตัวมันเองมันยังเอาไม่รอดเลยนะนะ
นะ
เสร็จแล้วเทแล้วนี่
<laughs> เฮ้ยแล้วเทคนเดียวด้วยนะ เออ พี่ว่าพี่ไปเทกับเกมดีกว่าวะ
เออ นี่พี่ดูดิโกดังเดียวกันเป๊ะเลยแค่ทางแค่มันแคบกว่า ช่องเข้ามันแคบกว่านิดหน่อย
โหแล้วมันมันเป็นนิดหน่อยแล้วนี่
ตายตาย นี่ผมถอยได้ผมถอยได้พี่ก็ถอยได้ นี่เห็นปะ นี่ง่ายจะตายพี่ล็อกลูกถอยเฮ้ย
เกมแน่ใจ ว่าไง
ถอยได้พี่ถอยได้ถอยได้ถอยได้ โอเค
เสาไหมนี่ชนเสาอ่ะ ทำไมมันลำบากลำบนจังเลยวะหน้างานวันนี้
ล็อกลูกถอยพี่ ล็อกลูกถอย ล็อกลูกถอย แหกเอาเสาหักเลยพี่
แล้วคือ แล้ว แล้วคือไอ้ตรงกับลำที่แทบไม่มีเลยอ่ะ โอ้
โอ้มาตรงนี้ดีกว่านี่
เนี่ยเห็นปะ
ไหนอ่ะ
ตรงนี้โหดกว่านี่ เฮ้ยง่ายกว่าตรงเนี้ย
แล้วตัวเองเมื่อกี้บอกว่าโหดกว่า
พูดผิดพูดผิด
ตายตายตาย
ไม่แล้วเขาเทข้าวดักไว้แล้วไงแล้วเราไม่รู้จะถอยยังไงละ
ไม่มามาฝั่งเนี้ยฝั่งนี้เข้าได้เหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนขนาดอ่าล็อกลูกถอยยังลำบากเลยว่ะตรงนี้
พี่ต้องดัดหน้ารถต้องดัดตัวลูกมาให้ตรงก่อนหน่อยพี่เหมือนผมอะ ผมดัดเลยนะจริงๆอะถอยจะมันดัดตรงตัวลูกตรงอะ นั่นแหละพี่ดัดยันมาเรื่อยๆเลย
โห ยากว่ะ
ครับผม เราเทเสร็จแล้วครับผมเราก็สบายใจ สบายอกสบายใจ
แต่เล่นเหมือนกันครับ
โอ้ถอยได้แล้ว
เนี่ยครับพี่มันง่ายจะตายตรงหน้างานตรงตรงนั้นอ่ะ
ง่ายตรงไหนนี่
ง่ายโอ้โหพี่
โอ้พี่ถอยเฉียงเข้าแบบนี้เลยพอดีแหละได้กองเดียวกับเกมเอ้ยถอยได้อยู่นะ
ไอ้ปาล์มชวนทำไมพี่กำลังถ่ายปกอยู่ โอ้โหผมกำลังหล่อเลยอ่ะ
เออ งอนละ
จะให้พี่ไม้ไปประเมินอีกรูปหนึ่งอ่ะแต่เอารูปพี่ไม้ได้ไม่ถ่ายละขี้เกียจ
ไอ้ ชิบหายละหลังคาทะลุแล้วตอนนี้
<laughs> ไม่ถ่ายละ ขี้เกียจ
หลังคาบ้านทะลุว่ะ
มุมไม่มี นิดเดียวพี่นิดเดียว
ไม่ไม่นิดนะนี่หลังคาบ้านเปิดเลย
โอ้นิดเดียวพี่โอ้โห อย่าไปสนอย่าไปเครียดอย่าไปสนใจเยอะ
อ่า
ถอยง่ายแล้วพี่ถอยง่ายละ อ่านั่นแหละพี่ถอยไป
โอ้พอดี อ่ะดำครับผม หลังคาทะลุไปแล้วนะฮะ โน่น เสียงรถเบามากเลย
งานยากตรงนี้
ติดอ่ะอ๋อติดเสานี่หว่า
อ่า ครับผม
โอเคครับผม เสร็จสักทีนะฮะ
พี่ไม่กดตัวกดตัวบีหน่อยเร่งเครื่องหน่อยกดตัวบีตัวตัดหน่อย
ไม่เชื่อเหรอเดี๋ยวแน่ใจเองแน่ใจเหรอ
มีเพลงไหมเหรอ
<laughs> ไม่ พี่ไม่เปลี่ยนแล้วคันนี้เปลี่ยนเป็นเสียงคนตัดแล้ว เรากดเด้อ
อืม แหม
<laughs>
หลอกอ้าย โอเคครับผมอ่ะก็เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับภารกิจในวันนี้นะฮะใครชอบก็ฝากกดไลค์ให้เราด้วยละกันนะครับผมอ่าวันนี้นางานยากนิดหน่อยนะฮะ เดี๋ยวรถหล่อๆนะครับวันนี้ โอเคครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยละกันนะครับถึงจะบอกไปรอบที่สองแล้วอ่ะนะทุกคนนะโอเคครับผมไว้เจอกันครับสวัสดีครับ
ฮะ